สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาเจอกันในคลิปการงานการเงินของคนราศีตุลแล้วนะคะ ช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนี้ การงานการเงินของชาวราศีตุลจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก่อนอื่นก็ขอฝากขอบคุณทุก Subscribe เลย แล้วก็ทุกกำลังใจทุกติดตาม แล้วก็ทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากๆจริงๆนะ ถ้าไม่มีพวกท่านทุกคุณก็ ทำคลิปแบบก็เหมือนทำเคว้งอะ ทำเองดูเองนะคะ โอเคมา ราศีตุลการงานการเงินเป็นยังไงบ้าง อ่าการงานของชาวราศีตุลช่วง หนึ่งถึงสิบห้า นี้นะคะ บางท่านหรือบางคนเนี่ย ถ้าทำงานในองค์กรหรืออะไรก็ตามนะ ดูเหมือน ดูเหมือนกับว่าคุณถูกพักงานหรือเปล่า เรามองมันว่าคุณถูกพักงาน หรือคุณออกจากงานเดิมที่เดิมมาแล้วนะคะ คุณแบบเหมือนคุณเบื่อ คุณเบื่อ คุณอยากหนี หรือคุณออกมาด้วยตัวเองก็ตามนะ ดูเหมือนว่าคุณเบื่อ คุณอยากหนีความวุ่นวาย คุณอยากเรื่องงานของคุณ คุณ คุณไม่อยากอะค่ะ ดูเหมือนคุณไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว งานของคุณนะคะ ที่คุณทำอยู่อะ คุณอยากจะใช้ คุณอยากจะใช้เวลาตอนเนี้ย อ่า ด้วยความที่คุณผิดหวังเรื่องงานอะไรก็ตาม หรือผลงานอะไรของคุณก็ตาม คุณอยากจะใช้เวลาตอนเนี้ย คุณอยากหยุดพักผ่อนหรือเปล่า หยุด อยากหยุดพักสมอง หยุดพักผ่อน อยาก หาโอกาสเวลานี้ เอ่อ มีความสุขอยู่กับคนรอบข้างคุณ ครอบครัวคุณ หรือคนใกล้ชิดคุณก็ตามนะคะ เอาเป็นว่าคุณน่ะ อารมณ์คุณประมาณนี้เลย ประมาณว่าคุณน่ะ โอ๊ย ฉันขอพักได้ไหมอ่ะ ฉันขอพักหน่อยเหอะ ขอพักสมองหน่อย ฉันอยาก อยากผ่อนคลายบ้างประมาณนี้เลยนะคะ การงานของคุณนะคะ แต่ต่อให้ทั้ง ต่อให้ยังไงเสีย หรือคุณอยากอยู่พักผ่อนหรืออะไรก็ตามเนี่ย ดูเหมือนคุณก็ยังไม่ค่อยจะ เอ่อ สถานการณ์เราว่าน่าจะโอเคขึ้นนะคะ ดูเหมือนคุณจะไม่ค่อยเครียดด้วยนะ แต่ที่ผ่านมาดูเหมือนคุณเครียดคุณสับสน คุณ คุณถูก เหมือนกับถูก ถ้าบางคนถูกเลิกจ้างก็เป็นได้ เนอะ ต้องบอกว่าบางคนแบบว่า ถูก สต็อปมาเลยอะนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน ส่วนในบางคนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองอะ อืม ที่ผ่านมาดูเหมือนจะไม่ค่อยดีเลยเนาะ ที่ผ่านมาดูเหมือนกับติดขัดจะแบบ ไม่ว่าอะไรก็ตามมันวุ่นวายอะนะคะ แล้วตอนนี้สถานการณ์ก็บอกเลยว่า ต่อให้คุณมีธุรกิจเป็นของตัวเองอะไรยังไงเนี่ย พื้นฐานการงานของคุณน่ะ พื้นฐานงานของคุณมันมั่นคงอยู่แล้ว เพียงแต่มันอยู่ในช่วงที่ ช่วงที่ณสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ด้วยแล้วเนี่ย มันดูไม่แน่ไม่นอน แล้วก็ดูไม่คงที่ แล้วก็ไม่มั่นคง สักเท่าไหร่เลยนะคะ ดูเหมือนบางคนเนี่ยอาจถูกย้ายงานด้วย หรืออยากอยากเปลี่ยนที่ทำงานอีกต่างหากนะ ในในฐานะบางคนที่ว่าต้อง ทำงานเป็นของตัวเองอะ่ะ บางคนอยากอยากจะเปลี่ยนที่ทำงาน ต้องบอกเลยว่าอยากจะเปลี่ยนที่ทำงานหรืออยากเปลี่ยน ขยายอะไรก็ตามเนี่ยหมายความว่าอยากเปลี่ยนจริงๆเลย เพราะว่าดูคุณแล้วหรือคุณอยากเปลี่ยนงานก็ได้ อยากเปลี่ยนหางานอื่นที่คุณอยากทำ ด้วยตัวเองนะคะ อืม เพราะว่าดูเหมือนคุณแบบว่าที่ผ่านมาดูคุณ คุณเบื่อ คุณเบื่อเรื่องงานคุณหรืออะไรก็ตามเนี่ย หรือว่าบางงานเป็นไปไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้อะค่ะนะคะ มันก็เลยดูเหมือนว่าในช่วงนี้คุณอยากเปลี่ยนละ ทุกสิ่งอย่างคุณอยากเปลี่ยนแล้วคุณอยากมี อาจจะเป็นจุดที่ว่า คุณอยากใช้เวลาหยุดพักผ่อนอยู่พักสมองของคุณน่ะนะคะ ว่าอยู่กับคนรอบข้างคุณบ้างประมาณนี้เลยนะคะ ชาวราศีตุลนะในเรื่องการงานน่ะ แต่ถึงยังไงซะว่า ต่อให้บางคนเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนที่ทำงาน อย่างน้อยๆ ต่อให้ถ้าคุณเปลี่ยนแล้วอ่ะเราเราเห็นว่าการที่คุณเปลี่ยนตอนนี้มันก็ดีนะ มันมั่นคงนะ ไอ้สิ่งใหม่ๆที่คุณจะเปลี่ยนเนี่ย เรามองเห็นว่า เออ อย่างน้อยๆ การงานการเงิน การทำให้การเงินของคุณก็ยังไม่ ไม่สะดุดอะนะคะ คุณอาจจะเจอเจ้านายที่ดีด้วยก็ได้นะ โอเค แล้วเดี๋ยวมาดูซิ ว่าการเงินของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวราศีตุลนะ พอบางคนเปลี่ยนเปลี่ยนที่อยู่อาศัยเปลี่ยนอะไรมันก็เลยทำให้เรื่องงานคุณชะงักไปเลยอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต่อให้เรื่องงานชะงักยังไงก็ตาม เราก็ยังมองมองดูว่าฐานการเงินของคุณมันยังไม่ไม่สะดุด ไม่สะดุดสักเท่าไหร่นะ ณตอนนี้นะคะ บางคนมันเหมือนอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายเลย เปลี่ยนถ่ายงาน เปลี่ยนถ่ายงาน แต่การเปลี่ยนถ่ายงานครั้งนี้ของคุณอะ เราว่านำสู่ไปความ เออ คุณสบายใจ คุณมีความสุข คุณสบายใจ สบายใจกว่าที่เดิมหรืองานเดิมที่คุณทำอยู่ก็ได้นะ นะคะ มองดูว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ การเงิน อ่า ชาวตุลคะ การเงินบางคนเนี่ย ต้องบอกเลยว่าให้ระวังหน่อยนะ ให้ระวังคนรอบข้าง หรือใครก็ได้นะคะ ให้ระวัง เอ่อ เรื่องการเงินให้ดีๆนะ ชาวตุลอาจจะมี เรามองดูว่าอาจจะมีเรื่องการไม่ดีอะ เรื่องไม่ดีนะคะ ในส่วนเรื่องการเงินนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะ หรือเรื่องการเงินน่ะ คุณอาจจะตอนนี้คุณยัง คุณมีปัญหา คุณมีปัญหาการเงินเกี่ยวมีปัญหาแน่ๆ อาจจะมองเป็นว่า อ่า ในบางคนเนี่ย การเงินของคุณน่ะ มันต้องมี เรื่องครอบครัวคุณ เรื่องคนรอบข้างคุณเข้ามาเกี่ยวข้อง อ่า อาจจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่าย หรืออาจจะเป็นเรื่องที่คุณแบบว่า พยายาม พยายามแก้ไขปัญหาตรงนี้อยู่ หรือว่าอาจจะเป็นบางคนมองเป็นว่าน่าจะมี ให้ระวังเรื่อง ทุจริตเรื่องการเงินหรืออะไรก็ตาม หรือว่าอาจจะมีคนมาขอยืมเงินคุณ หรืออาจจะมีอะไรก็ตาม หรือว่าแอบคนแอบลักลอบอะไรของคุณเนี่ยทั้งหลายแหละ บอกเลยว่าการเงินของคุณอ่ะ ช่วงนี้ก็ ขอให้ระมัดระวังดีกว่านะคะ ในบางคนบางกรณี ดูแล้วไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะ ดูแล้วไม่โอเคสักเท่าไหร่อ่ะ มันเป็น มันเป็นอะไรที่ ที่คุณยังมีปัญหาต้องคิดต้องเครียดอ่ะ ต้องคิดต้องเครียดเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเงินเลยนะคะ อืม ปัญหาที่คุณพยายามแล้วล่ะ ปัญหาที่คุณต้องสะสางอ่ะ การเงินไม่ว่าก็อะไรก็ตามที่ว่า ก่อนหน้านี้คุณมีค่าใช้จ่ายอะไรก็ตามที่คุณต้องสะสางหรือต้องอะไรเนี่ย ต้องเคลียร์ต้องใช้ต้องอะไรเนี่ย ก็อยากให้คุณระมัดระวังในส่วนนี้ด้วยในเรื่องการเงินของคุณเราดูแล้วว่า อ่า มันยังก็ ยังไม่เป็นไป ตาม ตาม ยังไม่ดีอ่ะ ยังไม่ดีเท่าที่ควร ยังไม่เป็นไปตามที่คุณคิดอะไรนะคะ นะ สักเท่าไหร่เลย เดี๋ยวมาดูที่การเงินของชาวตุล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ เราก็ว่าคุณน่าจะบริหารจัดการได้ โอเค อ่า เรามองเห็นว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่ ที่คุณน่ะ อาจจะต้องจ่ายให้กับ ความต้องการในครอบครัว ต้องหลอก ต้องบอกว่าความต้องการในครอบครัวเลยนะคะ อ่า ความต้องการเกี่ยวกับ สิ่งที่คุณอยากได้ สิ่งที่คนในครอบครัวอยากได้ หรือสิ่งที่อะไรก็ตามที่ว่า ต้องมา เสริม support ให้ครอบครัวของคุณ หรือให้คนรอบข้างของคุณ หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวทั้งหลายแหละ นะคะ เรามองดูว่าการเงินของคุณนะ ก็ขอให้คุณ อ่าระมัดระวังหน่อยใช้จ่ายอะไรก็ให้คิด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 หน่อยนะคะให้ให้รอบคอบนิดนึงนะอืมแล้วดูเหมือนตอนนี้คุณก็ จะบอกว่ามีปัญหาการเงินไหมก็ต้องบอกว่ามีนิดๆแต่ไม่ถึงขนาดว่า เยอะมากการเงินคุณก็ยังโอเคอยู่เพียงแต่คุณต้องมีเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องเกี่ยวกับว่าวิธี อยากหาอะไรมา มาจุนเจือกุจุนเจือคนรอบข้างครอบครัวคนใกล้ชิดน่ะนะคะแล้วมันเป็นปัญหาที่ว่าโอ้โหเงินตรงนี้ เราไม่มีทางออกที่จะต้อง ต้องไม่ใช้มันอะเราไม่มีทางออกที่จะต้องไม่ใช้มันประมาณนี้เลยอะนะคะ อืมอาจจะเป็นเพราะตัวคุณอยากได้นู่นอยากได้ได้นี่อันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งเลยนะคะขอความที่คุณอุ้ย เอ่อให้เอาเงินมาเพื่อความต้องการของตัวเองแล้วเพื่อ เพื่อใช้จ่ายความต้องการของตัวเองแล้วเนี่ย เราก็อยากให้คุณระงับระงับช่วงนี้ตอนนี้หน่อยนะคะดูว่ายังมันยังไม่ไม่ ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่อยากให้คุณคิดคิดคิดแล้วก็ พยายามพยายามที่ว่าจะ ไม่ให้มัน มีแต่เรื่องค่าใช้จ่ายเยอะไปอะนะคะในเรื่องของการเงินของคุณอะนะ เพราะว่าเพราะว่ามันเกี่ยวเกี่ยวโยงมาจากเรื่องการงานของคุณแน่ๆมันเหมือนกับว่าเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายเลยแหละงานของคุณน่ะไม่ว่าคุณเจอสถานการณ์อะไรมาก็ตามไม่ว่าคุณจะทำงานในองค์กร หรือทำงานของเป็นของธุรกิจของตัวเองก็ตามอะนะคะอืมแต่งานอะต่อให้มันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายยังไงเราก็ดูว่าคุณก็ยังไม่สะดุดมากนักนะ อาจจะยังไม่สะดุดมากนักนะคะ แต่ถ้าเรื่องเงินเนี่ยเราบอกเลยว่าเออพยายามรอบคอบนิดนึงต้องใช้คำว่าพยายามรอบคอบในการใช้จ่ายนิดนึงนะคะในเรื่องของการเงินของคุณนะเดี๋ยวเรามาดูว่า โชคลาภของชาวตุลมีบ้างไหมเอ่ย นะ มาดูซิว่าโชคลาภของชาวตุลมีบ้างไหมอ่ะอันนี้ก็ได้ มาดูอันนี้สิคะ งานของคุณต่อให้คุณสะดุดเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายยังไงคุณก็ยังได้แรงบันดาลใจกับคนรอบข้างเนอะคุณก็ยังมีกำลังใจมีอะไรแต่งานของคุณเราก็ดูแล้วเราว่ายังไงก็ยังมั่นคงอะ ต่อให้เปลี่ยนถ่ายยังไงคุณเจองานใหม่คุณก็มั่นคง นะคะ โอเคเดี๋ยวมาดูโชคลาภกันสิ เป็นยังไงบ้างเอ่ย ของชาวตุล เรามองว่าโชคลาภของคุณในส่วนมากจะมาจากเรื่องงานนะ เรื่องงานเลยแหละ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องของที่มีใครเคยติดหนี้ยืมสินของคุณนี่แหละค่ะ นะ เขาจะ คิดว่าเขาน่าจะ มีคุณจะได้ข่าวดีเรื่องจากเขาที่ว่าเอออาจจะมีการมาใช้หนี้ยืมสินนะคะ เรามองแบบนี้เลยอะเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดูเหมือนกับว่าต่อให้คุณได้รับการถูกใช้หนี้หรืออะไรแล้วก็ตามเนี่ย เงินตรงนี้มันก็ดูว่าไม่น่าจะเยอะ เยอะ เยอะมากสักเท่าไหร่หนึ่งนะคะ มองดูว่าน่าจะเป็นเรื่อง คุณอาจจะได้งานซะมากกว่า แต่ถ้าคุณจะเสี่ยงโชคก็โอเค มันก็อยู่ในในช่วงที่คุณเสี่ยงได้ เสี่ยงได้เลยนะ เสี่ยงโชคได้เลยแหละ อ่า จากเรื่องใครดี การเสี่ยงโชคของคุณก็อาจจะ มาจากการเดินทางของคุณเองโดยตรงนะคะ มาจากการเดินทางของคุณเองโดยตรงเลยนะ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ แล้วดูเหมือนก็บางท่านนี่รู้สึกว่าจะเป็นคนชอบเสี่ยงโชคซะด้วยสิ เนาะ แล้วชอบ แบบว่า เดินทางไป ในเรื่องของเสี่ยงนี่เดินทางกราบไหว้สักการะเลยในบางคนเนี่ย เดินทางกราบไหว้หาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบว่าคอย คอยหาเลขหาอะไรอย่างนี้เรามองอย่างนี้เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต่อให้คุณเสี่ยงโชคยังไงเนี่ย เรามองเห็นว่าได้ไหมคุณได้ แต่จะได้เยอะไหมไม่เยอะนะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่เยอะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ส่วนมาก โชคของคุณน่าจะมาจาก สิ่งที่คุณรอคอยมานานดีกว่า ต้องบอกว่าสิ่งที่คุณรอคอยมานาน หนึ่งจากเรื่องงานแน่ๆ เงินตกเบิกเงินอะไรแน่ๆนะคะ เงินเก่าที่คุณยังได้รับไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยประมาณนี้ค่ะ คุณจะได้เงินส่วนนั้นนะคะ ส่วนใหญ่นะของชาวราศีตุลนะคะ อืม เดี๋ยวมาดูสิ ว่า โอเคไหมสรุปแล้วเนี่ย สรุปสรุปขอสรุปหน่อย โอเค ให้คุณเจออะไรมาตอนนี้เราก็ว่าคุณก็ยัง ยังกู้สถานการณ์ได้นะ ไม่ว่าเรื่องงานหรือ หรือเรื่องเงิน นะคะ เราก็ยังมองว่าคุณยังกู้สถานการณ์ได้อะ คุณยังไม่ คุณยังไม่นั่นเท่าไหร่อะนะ คุณยัง ยัง เหมือนว่าปรับตัวได้ดีกว่า ต้องเรียกว่าปรับตัวต่อให้คุณเจอเรื่องราวอะไรมาก็ตามเรื่องที่แบบว่าคุณแบบ หนึ่งผิดหวังเรื่องงานของคุณแน่ๆแหละ ที่เรามองเห็นผิดหวังเรื่องงานอะ เพราะว่ามัน มันเป็นบอกแล้วว่ามันอาจจะเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายงานของคุณไม่ว่าอะไรก็ตามเนาะ เขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ ต่อให้คุณเจออุปสรรคหรืออะไรมาก็ตามอ่ะ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ให้คุณใจเย็นๆนะ สิ่งดีๆมันจะเกิดกับขึ้น เกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้แหละ เรามองว่าคุณอาจจะได้รับข่าวดีก็ได้ ได้รับข่าวดีหนึ่งแหละในเรื่องการงานแน่ๆนะคะ ที่มองเห็นอะนะ แล้วเรื่องเงินด้วย โอเคไหม จากเรื่องการงาน เรื่องการงาน เรื่องการเงินของ เรื่องการเงินของคุณก็อาจจะได้รับข่าวดี ได้รับโอกาสจากเจ้านายนะคะ เรามองดูว่าได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ดีกว่า ต้องเรียกว่าผู้ใหญ่ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจการค้า ติดต่อเจรจาอะไรเนี่ยนะ เร็วๆนี้คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ แน่นอนเลยนะ ก็เอาใจช่วยชาว ชาวตุล ดูเหมือนว่าคุณยังทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคของคุณน่ะ เพียงแต่คุณในความรู้สึกบางอารมณ์ของคุณน่ะ เราว่าคุณนอยมากกว่า เราว่าคุณแบบเกิดอะไรขึ้นมากับคุณ แล้วทำให้คุณแบบอยาก อยากพักสมองแล้วประมาณนั้นเลย มันเกิดแบบช่วงเปลี่ยนถ่าย เปลี่ยนถ่ายงานของคุณจริงๆนะคะ การเงินของคุณมันก็เลยดูเหมือนว่าบางทีคุณคิดว่ามันไม่คง มันไม่มั่นคงเอา มันไม่มั่นคงเลยอะ แล้วด้วย ด้วยความที่คุณแบบว่าพอมีเงินมาเหมือนคุณก็ต้องใช้ มีเงินมาคุณ คุณก็ต้องใช้อะค่ะ ใช้ ใช้เพื่อไม่ได้บางคนเพื่อความจำเป็น แต่เรามองว่าความจำเป็นมันน้อย น้อยกว่าความอยากได้ใครมีนะคะ เรามองว่าน้อยกว่าความอยากได้ใครมีดีกว่านะ ก็ขอให้ชาวตุลผ่านพ้นช่วง หนึ่งถึงสิบห้า นี้ไปได้นะคะ ดูเหมือนว่าคุณก็สามารถจัดการอะไรได้ดีแหละ ดีทีเดียวนะคะ โอเค โชคลาภก็อย่างที่บอก ถ้าได้ก็คงไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ น่าจะได้มาจากไอ้เงินที่คุณติดตามมาเรื่องครั้งเก่าก่อน หรือเรื่องเงินเก่า หรือจากรุ่นหนี้เก่าก็ตาม อันนั้นเรามองว่าน่าจะได้มากกว่านะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปของชาวตุลก็น่าจะเป็นคลิปธาตุลมแล้วล่ะนะ คลิปธาตุลมของความรักของธาตุลม หนึ่งถึงสิบห้า นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ